สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาพยากรณ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายน ชาวราศีกันย์จะต้องเจอเหตุการณ์ สถานการณ์อะไรกันบ้าง เราจะมี ทิศทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างไรกันบ้างให้กับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูก่อนว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะชาวราศีกันย์ ต้องพบและเจอกับเหตุการณ์อุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเขาผ่านมาได้กันอย่างไรนะฮะ สิ่งที่ชาวราศีกันย์เจอในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรามาเช็คจากไพ่สำรับแรกนะคะ คุณพยายามยิ้มต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมา ขอให้คุณยึด ยึดมั่นในสิ่งที่คุณเจอและยึดมั่นในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ การที่คุณแบบ มีอะไรติดขัดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้อะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านผ่านมาค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณแบบ เข้ารักษาการผ่าตัด ผ่าตัดในที่นี้ผ่าตัดในส่วนที่มันเสียออกไปนะ หรือผ่าตัดชิ้นเนื้อของคุณนะคะ ถ้ามันเกิดเป็นแบบ ก้อนเนื้อที่ไม่ดีอ่ะ คุณมีการผ่าตัดในช่วงนั้นน่ะ เหมือนกันการรักษาธุรกิจนะคะ ของคุณก็เช่นกัน คุณจำเป็นต้องตัดชิ้นเนื้อบางส่วนออกไป และก็ยังคงสถานการณ์ให้มันมาถึงในปัจจุบันนี้ได้ ชาวราศีกันย์นะคะ ที่ฟังคลิปนี้อยู่อะค่ะ คุณจงมั่นใจได้เลยว่าคุณผ่านมาถึงตรงนี้ได้อะ คือคุณเก่งมาก การที่คุณอดทน ยิ้มให้และเผชิญกับสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่รู้ว่าเป้าหมายและทิศทางมันจะเป็นในลักษณะไหน แม้กระทั่งการทำงานของคุณบางครั้งมันต้องหยุดชะงักลงอะค่ะ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้อะ คุณ คุณเก่งมากๆชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะ ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอย่างแน่นอน เพราะในช่วงปลายเดือนพฤษภาช่วงเดือนพฤษภาคม ถ้าคุณผ่านมันมาได้ แล้วคุณมีจิตใจที่เบิกบาน คุณมีความเข้มแข็ง แล้วคุณสนุกสนานกับสิ่งที่คุณทำในภายใต้สถานการณ์ที่อึดอัด ภายใต้สถานการณ์บางครั้งคุณก็ต้องหยุดมันไปอะค่ะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากจะหยุดที่จะทำ แต่คุณต้องหยุด แต่คุณพร้อมที่จะเข้าใจมันจริงๆอะ คุณจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนายน แต่ดิฉันเชื่อเลยนะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีกันย์นะคะ ถ้าจิตใจคุณเข้มแข็ง จิตใจคุณสดใสในการเผชิญกับปัญหาต่างๆที่ผ่านมาได้ คุณจะพบแต่สิ่งดีๆแน่นอนในช่วงเดือนมิถุนายน เรามาเช็คกันนะคะ สถานการณ์หน้าไพ่ของสำรับชุดที่สองจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนะคะ The Hermit ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ King of Cups ค่ะ The Sun ค่ะ Ace of Cups ค่ะ สถานการณ์หน้าไพ่ของคุณชัดเจนมากในช่วงเดือนมิถุนายน ถ้าคุณนะคะ เริ่มต้นจากการ ที่คุณอยู่กับตัวคุณเอง The Hermit เนี่ย มันเป็นความโดดเดี่ยว แต่คุณอยู่กับความโดดเดี่ยวที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคติดๆขัดๆที่ผ่านมา คุณยังคงทำมันอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยความเป็นตัวคุณ อาศัยความเชี่ยวชาญของตัวคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณค้นพบหนทางนะคุณฟังเอาไว้นะคะ แม้กระทั่งถ้าคุณไม่ได้ฟังในช่วงเดือนมิถุนายนก็ตามอ่ะ คุณฟังในช่วงก่อนหน้าเนี้ย ในคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณจงจำเอาไว้เลยว่า ขอให้คุณค้นหาตัวเองให้เจอ การค้นหาตัวเองในที่นี้ ค้นหาว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร สิ่งที่คุณจะต้องวางแผนหลังจากนี้ไปอะค่ะ ขอให้คุณได้รู้และคุณกำหนดเป็นไปในทิศทางให้อย่างมั่นคง แล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนในช่วงเดือนมิถุนายน สิ่งที่มันอึมครึมขุ่นมัวทั้งสิ่งทั้งหลายที่ผ่านมาค่ะ คุณจะได้รับเผชิญกับสิ่งดีๆในช่วงปลายเดือนมิถุนายนอย่างแน่นอน ขอให้คุณจำหน้าไพ่สองใบนี้เอาไว้นะคะ ว่าชาวราศีกันย์คุณเก่งในด้านของการวางแผนงาน การจัดการ management ต่างๆดีอยู่แล้วอ่ะ ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณมุ่งมั่น และขอให้คุณพยายามมันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สถานการณ์ไหนที่มันจะสำเร็จได้โดยขาดความพยายาม เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณอดทนมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณเป็น แม้สถานการณ์ที่คุณเจออยู่อะค่ะ มันจะดูน่าเบื่อบ้างในบางครั้งนะ สิ่งที่ที่คุณต้องทำอะค่ะ คุณจะดูอึดอัด คุณจะไม่ได้แบบทำมันทำมันด้วยแบบ ความสุขตลอดเวลา แต่คุณต้องสเปนความสุขออกมาให้ได้มากที่สุด คุณต้องรู้สึกว่าคุณเติมเต็มกับความสุขในชีวิต ในช่วงขณะที่คุณทำงานในตอนนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วคุณจำเอาไว้ว่าสิ่งดีๆนะคะ ถ้าคุณ เป็นไปได้อะค่ะ คือคุณคือผู้นำ จิตวิญญาณของคุณต้องมีความสุข จิตวิญญาณของคุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องมีพลังให้กับตัวคุณเองก่อนนะคะ ชาวราศีกันย์ สิ่งที่คุณจะค้นพบอย่างแน่นอนในเดือนมิถุนายนนะ คือคุณจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆในที่นี้คือการเริ่มต้นไปสู่หนทางของความสำเร็จ หนทางของแสงสว่าง อุปสรรคต่างๆที่คุณผ่านผ่านมันมาก่อนหน้านี้ค่ะ ในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาค่ะ แม้กระทั่งคุณมีการตัดชิ้นเนื้อมันเป็นบางส่วนของธุรกิจแล้วก็ตามนะ คุณจะเหมือนกับบุคคลที่เกิดใหม่ ในเดือนนี้นะ ขอให้คุณจงมั่นใจเอาไว้เลยว่าคุณจะเหมือนกับคนที่เกิดใหม่ เป็นเด็กที่สดใส และจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าฉะนั้นน่ะ สิ่งที่คุณสร้างมาค่ะ สิ่งที่คุณทำมาค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง จากการคิดและตระหนักด้วยตัวเอง ภายใต้ความสงบภายในใจของตัวคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบในเดือนมิถุนายนของคุณในการเริ่มต้นใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน และความมั่นคงของคุณในชีวิตมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไป เพราะฉะนั้นคุณจำได้ คุณจำเอาไว้เลยว่าคุณผ่านอุปสรรคมันมาแล้วอะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจออีกนะ อุปสรรคที่คุณผ่านมา คุณผ่านมันมาด้วยมือของตัวคุณเองอะ สิ่งที่คุณจะรออะคว้าถ้วยรางวัลเนี่ย ความ ความสำเร็จและชัยชนะค่ะ คุณต้องผ่าน พายุ ผ่านเมฆ ความมืดมน ความซับซ้อน ความสับสน ความวุ่นวาย อะไรก็ตามแต่ที่คุณไม่สามารถคาดเดาอนาคตและเหตุการณ์ข้างหน้าได้ ขอให้คุณยืนหยัด ขอให้คุณต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณและหัวใจของตัวคุณเองนะ ชาวราศีกันย์ในเดือน ไม่ต้องเดือนไหนกันนะ ณ ขณะที่คุณฟังคลิปนี้อยู่นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณด้วยหัวใจ ใส่ ใส่ความเป็นคุณลงไป เก่งด้านการจัดการการ management ต่างๆเนี่ย คุณวางแผนมันได้ดีอยู่แล้ว ชาวราศีกันย์ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณกำลังจะเกิดใหม่ คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้น และการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้ มันจะเริ่มต้นไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จของคุณในอนาคตนะคะ ชาวราศีกันย์ ขอให้คุณอดทนทำอย่างต่อเนื่อง มันไม่มีความสำเร็จไหนนะคะ มันไม่ มันไม่ผ่านการเริ่มต้น มันไม่ผ่านความล้มเหลว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเจ็บหนัก คุณอาจจะต้องรักษาตัว แต่คุณ คุณย่อมผ่านมัน มันได้อยู่แล้วอะ แล้วคุณ เพราะคุณผ่านมันมาแล้วอะ การที่คุณได้มาฟังคลิปเนี้ย ณ วินาทีเนี้ยที่เรามาฟัง มา มา มาแชร์ลิงก์กันอะ มันทำให้ คุณต้องตระหนักถึงตัวเองว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่ง คุณสามารถ ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งปวงมาได้ กับการหยุดพัก ในด้านของการทำงาน ทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากจะหยุดหรอก มันมีเหตุการณ์และสถานการณ์รอบข้างที่สั่งให้คุณหยุดมาก่อนหน้านี้นะคะ ธุรกิจของคุณมันไม่สามารถรันต่อไปได้ แม้กระทั่งเงินต่างๆอะค่ะ มันหยุดชะงักลง ภาระหนี้สินต่างๆ มันก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่คุณกำลังจะสดใสขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีกันย์ขอให้คุณจำเอาไว้ว่า ไพ่สองใบนี้คือความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในอนาคต อย่างแน่นอน แสงสว่างในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีจิตใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว และกล้าหาญเผชิญทำ แล้วก็ทำ อย่างต่อเนื่อง ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ ทำมันไป จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ความสำเร็จนี้ย่อมเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีกันย์ ความรัก มา เรามาดูความรักกันบ้างนะ ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณ อยู่กับตัวเองไปให้ให้บ้างที่สุดก่อนนะ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันยังคงไม่ชัดเจนในในในด้านของความสัมพันธ์ในด้านของความรัก แม้กระทั่งในในช่วงเวลาที่ผ่านมาต่อให้มันไม่ชัดเจน มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายน คุณคุยกับใครอยู่สำหรับสายโสดนะ สายโสดที่คุณคุย ขอให้คุณคุยกันไปก่อน เขายังไม่ได้ตกลง หรือว่าคุณยังไม่ได้ตกลงสถานะร่วมกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันอยู่ที่คุณที่คุณ ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขายังไม่ชัดเจน หรือว่าก็ทำให้คุณรู้สึกว่า อึดอัด คุณก็ไม่ควรจะเลือกกับคนประเภทนี้นะ ชาวราศีกันย์ คุณสามารถเลือกเลือกคนรักของคุณเองได้ จะเลือกดีหรือไม่ดี ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบ ผ่านพ้นสถานการณ์ที่แบบมันอยู่ภาวะที่มันขุ่นมัว เมื่อไหร่ก็ตามคนที่เข้ามาค่ะ ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะ ขอให้คุณมองข้ามเขา ขอให้คุณเลือกคนที่เขาชัดเจนกับคุณจะดีที่สุดนะคะ ชาวราศีกันย์ สำหรับคนที่มีครอบครัว ครอบครัวณตอนนี้ของคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สดใส ปัญหาต่างๆของครอบครัวคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ มันกำลังจะคลี่คลาย สิ่งที่เป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันบ้างในช่วงที่เวลาที่ผ่านมานะคะ มันจะเริ่มกลับมาสู่สถานการณ์ปกติขึ้น ขอให้คุณจงรักษาน้ำใจกันของคนในครอบครัวเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แม้กระทั่ง ตัวลูกตัวบุตรของคุณเองนะคะ ควรที่จะหาเวลา ทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงเดือนมิถุนายนเพื่อสร้างแบบความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นภายในครอบครัวนะคะแล้วแล้วสิ่งต่างๆมันจะเติมเต็มขึ้นมาเอง มีความสดใสอย่างแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนทางด้านความรัก และด้านการงานขอให้คุณโชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ